มีใครเห็นน้องมาดาไหมเอา คือมาหลีอยู่นี่เอาเอาเอา ฮะฮะอย่างไก่ไก่
ขอหน่อย
มันสิตอดมือเด้
ขอตอด
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมันสิตอดมือ
เฮ้ยเอามันไข่มันไหน
ไหน
เอาไข่
โอ้ยสิเอาไข่แต่แน่แน่แน่ไว้ไว้ไว้ ไปไป
แก
เสียดยังเนี่ยมันสิตอดเด้ เจ็บ
กง
แหน่
น้ำมาหาหอกอีกแก
น้องมาดาจะเอาไข่ไก่มันมีบ่
นี่
บ่มี อยู่ใส่ไข่ไก่นี่
ที่กลับที่เก้าไปยัง
เอาอันนี้ออก
เอาเน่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 มันสิกัด มันสิกัดมันสิกัด เอาเอาเอา ลักบักม่วงพ่อไปแล้ว เอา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 เห็นแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เอาเจอแล้วเจอแล้วน้องมาดา เอาบักม่วงพ่อขึ้นมาเอาเอาบ่ต้องรีบบ่ต้องรีเห็นแล้วจ้าเอ๋ เห็นแล้วเห็นแล้วบ่ต้องรีเห็นคือเก่าอย่าแล่นหนีแมเอาขึ้นมาเลยไอ้ปลากินน้ำเนี่ย กินน้ำเนี่ยโอ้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 ย โอ้ยโอ้ยบอบอบอมาด่าเลียแล้ว เออ เออไวบ่กินแล้ว
ตกใส่ขี้
กินน้ำแหน่กินน้ำแหน่กินน้ำแหน่ กินน้ำแหน่ เอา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  เอากินน้ำแหน่ปล่อยปล่อย กินน้ำแหน่
อือไปเลย
เอาน้ำเย็นให้พ่อกินใช่ไหม
ใช่น้ำเย็น
น้องมาดาจะเอาน้ำเย็น คิดอะไรเนี่ยน้ำเย็นอะไรคิดตั้นเหรอ
กีตา
เอาน้ำเย็นให้พ่อกิน
เค
ปาดมีฮอตก้อยไข่มดแดงทุกคน
อันนี้ของ
มันย้อนแสงมาดา น้องมาดาจะไปไหน วันนี้น่ะ จะไปไหนวันนี้
แต่เป็นติดน้อย
จะไปรับบัณฑิตเหรอปาดก็ได้ลูกอมสวยแท้ คือสวยแท้ มาดาหาอะไร ฮะ
อ่อน
หาควันเหรอ อาบน้ำบ่
มันตกลงน้ำหมดเลย
หาขวัญหาขวัญ ไปดูสิ เอามีมีมีไก่พร้อมแต่ ปาดมีหอดไก่ มาส่งน้องมาดาที่โรงเรียน
เอ
ลากไปลากไป ลากกระเป๋าไป
D F
บ๊ายบายบ๊ายบายนะ จะเป่าลูกโป่งให้พ่อหนึ่งลูก เป่าอีกเป่าอีกเป่าลูกใหญ่ๆเด้อ เป่าอีกโอ้มันมันสิแตกมันสิแตกพอแล้วพอแล้ว มันสิแตก มันสิแตก โอ๊ยโอ๊ย ลูกโป่งก็เหม็นแท้จะเป็นลมแล้ว ลูกโป่งก็เหม็นแท้แอะจะเป็นลมเป็นลมแล้วมาได้เขียนอะไร ไหนสีน่ะ มีสีไหม เอาคือหลายแท่งแท้ทำไมไม่ไม่ไปโรงเรียน
ในมือละสอง
เอาเอาเอาอีอีเอียงเหน็บอยู่หัวน่ะ
ลูกเรื่อง
เอียงน่ะ
ตุ้มหู
ตุ่มหูปลาสวยดีวะ มันกัดบ่
บอกกัดไม่แต่เอื้อยไหม บอกกัดอ่ะ
แต่
เออเอาออกให้นะบอกกัดมึง
มันสิกัดไม่กัด